ด้านกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2101 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 จัดกำลังปฏิบัติการร่วมกับหมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่ 3154 กองกำลังผาเมือง ตรวจตระเวนจรยุทธ์เฝ้าตรวจพื้นที่ชายแดนร่วม ระหว่างกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี กองกำลังผาเมือง บริเวณพื้นที่รอยต่อบ้านร่มเกล้า ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นพื้นที่เทือกเขาสูงชัน เพื่อป้องกันและเฝ้าระวังในการปฏิบัติหน้าที่ของกองกำลังป้องกันชายแดน ทั้งภารกิจในการป้องกันประเทศ การเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดน ภารกิจสกัดกั้นยาเสพติด การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและสิ่งผิดกฎหมายในทุกรูปแบบ การใช้เครื่องมือพิเศษ การตรวจสอบในทุกการกระทำผิดตามแนวชายแดนจากประเทศเพื่อนบ้าน ในมาตรการเฝ้าระวังการกระทำผิดอย่างเป็นรูปธรรมตามช่องทางธรรมชาติ โดยที่ผ่านมากำลังพลตั้งใจทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บังคับบัญชา รวมถึงสร้างศรัทธาให้กับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนได้อุ่นใจ รู้สึกปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน